สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ มาให้ดูข้าวโพดหวานนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ข้าวโพดหวานเนี่ยลักษณะของข้าวโพดหวานเนี่ยต้นเขาจะเบาบางนะครับมาให้ดู เนี่ย อันนี้ขึ้นแล้วนะครับ เนี่ยประมาณนี้ นะ เราทำข้าวโพดแป้งนะครับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยเท่าไหน เราต้องดูแล ข้าวโพดหวานมากกว่านั้น2เท่านะครับ อย่างสมมติว่าเรามาดูเช้าดูเย็นเนี่ย ข้าวโพดหวานเราต้องเฝ้าตลอดเลยนะครับ เราจะพลาดแม้แต่สเต็ปเดียวไม่ได้นะครับ ถ้าเรา ฉีดยาพลาดนะครับ มันก็จะไวนะครับ มันจะไปไวนะ คือถ้าลองปุ๋ยลองอะไรเนี่ยลองยาเนี่ยทำข้าวโพดหวานเนี่ยรู้เรื่องนะครับ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยอายุ120นะครับอันนี้60วันนะ2เดือนนะครับ2เดือนกับอีก5วันเนี่ย ได้กินแล้วนะครับได้กินแล้วนะ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็หยอดเสร็จปุ๊บเนี่ยประมาณ2วันเนี่ยฝนตกทับนะครับ แล้วก็เม็ดเขาเนี่ยเบาบางนะถ้าเกิดว่าฝนตกทับปุ๊บแดดออกจัดๆนะครับเม็ดเขาจะเน่านะแล้วก็ไม่ขึ้นเนี่ย มันจะมีเป็นห่างๆเนี่ย แต่ถ้าเป็นข้าวโพดแป้งนะครับเนี่ยอย่างนี้นะ ป่านนี้ขึ้นหมดแล้วนะครับมันทนนะครับเม็ดมันต่างกัน คือข้าวโพดเนี่ยเป็นข้าวโพดสอนแดงสวิตนะครับข้าวโพดเหลืองอะนะเม็ดของเขาก็จะเหี่ยวๆนะเวลาปลูกเนี่ย เราอันนี้ผมปลูกดินมีความชื้นแล้วก็ ไม่ได้แช่เม็ดนะครับ ข้าวโพดหวานเนี่ยมันมีหลายวิธีที่เราจะปลูกให้มันขึ้นทุกเม็ดนะครับคนหยอด อะไรประมาณนั้น หรือนะครับบังคับหยอด เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีว่าบังคับหยอดมันเป็นยังไงนะครับมันบังคับเอาดินเป็นแบบไหน แล้วก็แต่ละอย่างแต่ละวิธีมันก็ไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม สอบถามมาว่าช่วงไหนที่สำหรับหยอดข้าวโพดนะครับในหน้าฝน บอกได้เลยว่าแต่ละปีไม่เหมือนกันนะครับแต่ละปีเนี่ยมิถุนาต้นเดือนมิถุนาเนี่ยเริ่มปลูกกันละนะ ปลายเมษานะครับ คือถ้าเป็นช่วงนี้นะครับถ้าใครยังไม่ได้หยอดนะรีบหยอดครับ ดูพยากรณ์ในจังหวัดของท่านในภาคของท่านนะครับมันจะไปแบบไหนนะครับ นะรีบหยอดนะครับ คือทำไมผมถึงบอกว่ารีบหยอดนะครับเราต้องหยอดก่อนกลางเดือนนะเพราะว่าฝนทิ้งช่วงนะครับ ประมาณวันที่5ขึ้นไปเนี่ยฝนถ้าฝนไม่มีก็ไม่มี นะเท่าที่ ดูนะครับถ้ามรสุมหรือ ลมนะครับทิศทางของลมไม่เปลี่ยนนะครับ วันที่5ถึงวันที่20นะครับ อาจจะถึงสิ้นเดือนนะครับฝนจะทิ้งช่วงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหยอดประมาณสักวันที่10 15นะครับ พอเราหยอดปุ๊บเนี่ยให้ข้าวโพดขึ้นก่อนนะครับพอที่ทำรุ่นได้เสร็จปุ๊บฝนมาแจ๋วนะครับ ทีนี้ฝนจะมาสักทิ้งช่วงสัก10วันก็ได้นะครับพอโตแล้วเนี่ย10วันเนี่ย เอามาให้ดูข้าวโพด10วันเนี่ยมันทนไหมนะครับ แล้วนะครับเราทำวิธีแบบนี้แล้วมันพรวนร่องนะครับถ้ามันขาดน้ำมันจะเหี่ยวยากนะครับ เนี่ย มันจะเหี่ยวยาก เห็นผมถ่ายแต่ฝั่งนู้นนะครับเนี่ยผมมาให้ดูฝั่งนี้บ้างมันโตเป็นยังไงนะเนี่ย เพียงคอแล้วนะครับประมาณ42-43วันเนี่ย แล้วดูลักษณะต้นครับดูลักษณะต้นครับ ยังไง ถ้าได้ขนาดนี้ทั้งไร่นะครับ6ไร่ก็ทะลุแสนแน่นอนนะครับ5ไร่ทะลุแสนแน่นอนนะครับ ทำต้นให้ได้ทำระยะให้ได้นะครับพรวนร่องใส่ปุ๋ย ยาอย่าให้ขาดยาตามกำหนดหญ้าไม่มีเวลาใส่ปุ๋ยไปแล้วหญ้าไม่แย่ง ก็ถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่งนะครับเนี่ย ประมาณนั้น อันนี้แปลงนี้ขึ้นประมาณ 70% นะครับ 65-70% นะไม่ร้อยนะ ท่านผู้ชมคนไหนที่ติดตามมาแรกๆเลยเนี่ยตั้งแต่หยอดเนี่ยนะฝนตกทับบ้างตรงนี้หยอดทีหลังเขาตรงนี้ก็ทับนะครับจริงๆมันต้องเป็นแปลงเดียวกันนะครับข้างหลัง1ไร่ก็ไม่ได้เลยนะครับ ก็เลยเลือกหยอดข้าวโพดหวานเพื่อที่จะให้มันทันกันแล้วเดี๋ยวข้าวโพดหวานเกี่ยว เก็บข้าวโพดหวานเสร็จปุ๊บ เกี่ยวนี้พอดีเนี่ย แล้วเดี๋ยวก็ทำพร้อมกันนะข้าวโพดหวานจะไปทำแปลงนู้นนะครับ เดี๋ยวก็รอติดตามว่า เป็นยังไงนะครับ ไหนท่านผู้ชมคนไหนอยากจะชิมนะครับฝีมือ ก็ได้หมดนะครับเดี๋ยวก็ไปตัดในเพจเอานะครับในเวลาที่วันตัดนะ แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งไปสนใจครับเพราะว่าข้าวโพดหวานแบบนี้ ถ้าขึ้นแบบนี้ถือว่ารอดแล้วนะครับ นะถ้าเป็นที่ของผมนะเพราะว่าที่มัน slope ไปนะครับที่มัน slope เพราะว่าผมปรับผมดันอะไรไว้หมดแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าฝนตกขนาดไหนมันจะไปนองอยู่ข้างล่างนะครับ คือที่ของคุณเนี่ยต้องดูนะครับถ้าหยอดข้าวโพดแล้วไม่กลัวฝนนะถ้าคุณไม่เป็นคน คุณไม่เป็นคนที่กลัวฝนหรือว่าชอบเสี่ยงเนี่ย คุณปรับที่ให้ slope ครับพอฝนมาปุ๊บน้ำไปนองอยู่ข้างล่างหรือออกคลอง ทับยังไงข้าวโพดก็ขึ้นนะครับ นะอันนี้พูดถึงว่าดิน ไม่ใช่ดินทรายแบบดินทรายจัดๆนะครับดินร่วนทรายเนี่ยแบบเนี้ยนะครับยังไงก็ขึ้นพอฝนชุกๆเนี่ยยังไงก็ขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าฝนพรมๆแล้วก็แดดออก 4-5 วันหลังจากนั้นอย่างนั้นงานเข้า เพราะว่าข้าวโพดเนี่ย ดินเนี่ยนะครับได้เวลาได้ฝนได้น้ำเนี่ยพรมๆนิดๆหน่อยๆนะครับหน้าดินแข็งนะ แต่ถ้ามันพรมอยู่อย่างนั้นนะครับวัน2วัน3วัน4วันเนี่ยตกหนักตกเบาก็แล้วแต่ยังไงก็ขึ้นนะครับ เนี่ยผมถึงบอกว่าปรับพื้นที่นะครับมีความสำคัญมากนะครับ ปรับพื้นที่มีความสำคัญมาก อยากจะให้ท่านผู้ชม เข้าใจนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ เจ็บแต่จบนะ ดีกว่าเจ็บแล้วไม่มีวันจบนะครับ ก็คือไม่ได้ปรับที่ปลูกไปแล้วก็ น้ำขังโน่นนี่นั่นก็ขึ้นไม่พออย่างเงี้ยแล้วก็เจ็บไปเรื่อยๆเจ็บไปเรื่อยๆนะมันไม่จบนะครับ อยากจบก็ต้องปรับที่ แล้วก็จ้างใครมาไถก็ต้องให้เขาเข้าใจนะครับ ไถออกไถเข้า มันเป็นยังไงนะครับ ประมาณนั้น และก็อย่างสมมติว่าหัวเราต่ำอย่างเงี้ยเราก็ทำไส้ก็ได้ไส้กลางเนี่ยเพื่อที่ระบายน้ำไปข้างล่าง มันมีหลายวิธีครับ มันต้องดูอีกทีนึงว่าพื้นที่ของท่านเป็นยังไง มันต้องออกแบบยังไงนะครับ นะ เป็นแบบนั้นนะครับ ก็ข้าวโพดก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้รองพื้นด้วย 1688 นะครับเนี่ย ฝั่งเนี้ยเนี่ยรองไหนก็ไม่รู้ละ หว่านตรงนี้นะครับครึ่งนี้หว่านนะครับครึ่งนู้นไม่หว่าน เดี๋ยวรู้เรื่องว่า หว่านรองพื้นนะครับ20 โลเนี่ย3งานเนี่ย มันจะเห็นผลไหมนะครับ กับไม่หว่าน เดี๋ยวให้ดูเลย เพราะว่าข้าวโพดหวานมันเห็นชัดเจนนะครับ มันเห็นชัดเจนกว่าข้าวโพดแบบนี้นะเพราะข้าวโพดแบบนี้มันช้านะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็มาให้ดู อัปเดตนี่ก็ประมาณสัก 5-6 วันนะครับ ไม่เกินอาทิตย์นะ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ